ฮือฮา เสี่ยขายทุเรียนประกาศลั่น รับสมัครลูกเขย พร้อมให้เงินทำทุน 10 ล้านบาท เป็นโพสต์ที่สร้างความฮือฮาให้กับหนุ่มๆ เมื่อเสี่ยขายส่งทุเรียน ได้ประกาศรับสมัครลูกเขย1ตำแหน่ง พร้อมกับโชว์ทรัพย์สินเงินทองกองเต็มไปหมด พร้อมกับประกาศว่าจะให้ทุนไปทำมาหากินอีก 10 ล้านบาท ถ้าไม่พอก็มาขอได้อีก ใจป้ำขนาดนี้หนุ่มๆฮือฮากันเป็นแถว ใครอยากจะไปสมัครลองอ่านคุณสมบัติกันดูนะคะ โดยเจ้าของโพสต์ดังกล่าวคือ นายอานนท์รถทอง ได้โพสต์ข้อความว่า ประกาศตามหาลูกเขยจ้า 1. ความรู้ไม่ต้องเอาแค่อ่านออกเขียนได้ ใบปริญญาไม่เอาเต็มข้างฝาบ้าน 2. ขยันอดทนทำงานไม่ขี้เกียจ และ 3. ขี้เหนียวใช้เงินไม่เป็นชอบทำทุเรียน อยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปขอคุณไม่ต้องมาขอเรา เราจะไปขอคุณเอง ให้ทุนทำกิน 10 ล้านบาท ไม่พอขอได้อีก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ